สวัสดีค่ะ พี่น้องมาไปสุขุสโคนหิตราบช่องกายดิสอนอำเภออเวเชียนะคะ มาแล้วค่ะบรรยากาศหลังเวที ได้ยินว่ามีก๋วยเตี๋ยวฟรีนะคะ จากบ้านฮักน้องต้นน้ำ จักถ้วยแล้วนี่
รู้กินถ้วยเดียว
โอ้ยถ้วยเดียวบ่พอ โอ้ ก๋วยเตี๋ยวฟรีก่อน นี่ป้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนะคะ โอ้ยนี่ไง อันนี้จากบ้านฮักน้องต้นน้ำมานี่
แล้วก็เส้นหมี่ใช่ไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยนะวันนี้
ได้ แบบนี้เนาะ อันนี้ต้มยำเส้นหมี่ขาวต้มยำหรือน้ำใสคะ จ้า
อยากกินหลายแห้งพี่น้องมื้อนี้
ยูทูบเบอร์สาวเนี่ย ยูทูบเบอร์รุ่นแรก
ไปกล้องให้หน่อย
ยูทูบเบอร์
เอาน้ำก่อน ขอบคุณนะคะ
อันนี้อร่อยชานมไต้หวันอร่อยเหมือนกัน มันเป็นรสชาติ
เป็นชาเขียว
มันหอมๆเนาะ
อันนี้อย่างนี้โอเลี้ยง
โอเลี้ยง
กินโอเลี้ยงดีกว่า
เอาชาเขียวแยกน้ำให้หนูหนึ่งค่ะ
ข่าว ข่าว ข่าวเดียวหมด หมดแล้ว เบิดแล้ว
น้ำที่250นะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่350ถ้วย
เอาโอเลี้ยงนะคะ
อะไรนะ
เอาโอเลี้ยงนะ
โอเลี้ยงเหรอ แล้วใครเลี้ยงอ่ะ
ก็โอไงใครเลี้ยง
ต้นน้ำเลี้ยงค่ะวันนี้ไม่ใช่
น่าใช่
ก็ชื่อไงชื่อโอเลี้ยง
แม่ก็ดีใจแล้วแม่ไม่กิน เนื้อไม่กินสัตว์
อะไรมั่งอีกคะ
แม่กินข้าวยังครับ
แม่กินแต่ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งได้อยู่สัตว์เล็ก
แม่ชอบกินอะไรนะไอ
เอาที่แบบว่าไม่มีชีวิตอ่ะที่แบบตายมาแล้ว แต่ว่าไม่กินเนื้อสัตว์ไก่ใหญ่ไก่ใหญ่
อ๋อแม่ไม่กินสัตว์ใหญ่
เนี่ยอยากกระซังกินได้แต่กุ้งปลาซิวอ่าวไปใส่เหมือนสุปลาจอมไปใส่เหมือน
ชานมไต้หวัน
ไต้หวันอร่อยมากป๊า อร่อยอร่อย อู้อาจารย์นี่ต้องลองดูนะ เดี๋ยวจะติดใจ แม่ อะไรนะ
ต่อคิวก๋วยเตี๋ยวก่อนกินก๋วยเตี๋ยว
ต่อคิวด้วยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อผู้ใดซ่า
คุณพี่โดนนะคะ ถือกล้องให้
เขาไม่ให้แซงเมื่อกี้แซงไปแล้ว
มีที่นี่ที่เดียวค่ะบ้านต้นน้ำ
อันนี้จากบ้านฮักต้นน้ำ
บ้านฮักต้นน้ำด้วยอุ้ยเขาเลี้ยงด้วยในวันเกิดแน่เลยใช่ไหม
ไม่รู้ว่าวันอะไร
อันนี้เนื่องโอกาสอยากเลี้ยงมั้ง
อยากเลี้ยงมั้ง
อุ้ยน่ารักมากเลย
เพื่อนเลี้ยง
เราไม่ขออะไรเราขอให้ ปัง
อุ้ยน่าอร่อยจังเลยแม่
ของลูกต้นน้ำเหรอค่ะขอให้ลูกต้นน้ำปังๆนะคะร่ำรวยค่ะมันหมานนะจ๊ะ
แม่กินเยอะๆนะ จะได้มีแรงทำงาน
เมื่อกี้เดินมาแล้วว่าจะขอชามเดียว เขาบอกว่าได้เลย
กี่ชาม
ชามเดียวจริง อ่ะชามเดียวจริงชามมันเริ่ม จะมุดทำไมล่ะเธอ
ต่อคิวกับพี่น้องค่ะ
ขอบคุณพี่ดนนะคะ ที่ถือกล้องให้ ใช้เลนส์วายถ่าย สวัสดีพี่แอนค่ะมีคนที่บ่นคิดถึงพี่แอนเยอะเลย พี่แอนกับน้องซอนมีคนบ่นคิดถึงเยอะเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่คิดถึงกัน บ่ได้ทายดอกพี่น้องเอ้ย
มันเมื่อยเนาะเข้าใจแต่นี่คอยอธิบายปันเข้าเจ้าฟังได้ว่าเป็นอย่างข่อยคือบ่ถ่าย เขาออกงานคุมือมันเมื่อย มันเมื่อย
มีเวลาเลยแต่ย่ามเต้นกับแทบจะบ่ได้หายใจ
ว่าไทยนี่แล้วก็ไทยเอาแล้ว เพราะเด็กคนในเจียวอยู่ที่เจ้า
ฉันเพิ่งมาถ่ายได้3
เห็นจอนน่ะคือพ่อเจ้าของเลยเรียนลงเวทีเตยล่าก็ต้องมาหยิบกล่องทายบัดนี้เจ้าที่ไปเก็บของบ่ได้จ้างคนเก็บร่างบัดนี้เขาแล้วเบิดไอ้เป่าเอ้ยอาบน้ำก็บ่ทันหมู่
บอใต้เวทีน่ะเป่าเหลือพวกฉันดิ ผู้อื่นเขาเก็บเบิดแล้วสิเมีย
เขาต้องเลือกเอาว่าเขาสิเฮ็ดหยังก็เลยต้องเลือกเอา นี่ล่ะ
ใครได้เป็นคนมีผัวเก็บให้
อีจอดมันว่าเป็นอย่างเดียวมันมีผัวเก็บให้มันเลยบ่เมื่อย
คนยกลัง
คนมีคนยกลัง
เฮาอย่างยกลังสันไงมาสั่
เออ เฮาอยู่ใต้เวทีเนาะ นี่
มาบอกค่ะยก
ออกช่องเพราะว่าผู้ช่วยเนาะ
อันนี้นะมันมีหมดผู้ยก
ก็ขอบคุณบ้านฮักต้นน้ำนะคะวันนี้ ยังไม่เห็นลูกซ้ายอยู่จักตื่นไปบุน่าจะยังเพราะว่า เพิ่น นอนแสบนอนนัว ร้ายน่ะนอนตื่นค่ำ
จ้าแม่เฮ็ดยังน่ะ โอ้ยอยากกิน
โอ้วันนี้ลาบไก่เหรอ
ใส่
ลาบไก่ปอใส่หรือเปล่า
จุ่มอยากกินลาบขึ้น
ปอใส่ทำลาบไก่
หลาย
ยังไปเมืองลาบไก่ ลาบไก่นะคะ
เนาะเป็นอาหารกินหลินแม่มันย่อยเร็ว
อันนี้บายเจ๊ปอใส่ไหมนี่
ก็เร็ว อันนี้ถ้าไม่กินก็มีลาบไก่พวก
วันนี้ใครทำ
ปอใสค่ะ
ปอใส่ใช่ไหมถ้าไม่อร่อยโทษใคร
ปอใส
เนาะ
ถ้าอร่อยก็แม่นุ้ย
เอาถ้าอร่อยแม่หนุ่ยถ้าไม่อร่อยก็คือปอใส่ แต่ที่จริงก็เป็นคนทำ ปอใส่ อันนี้น้องไดโนเสาร์นะคะ สาวสวย สาวสวยจากกาฬสินธุ์นะคะ ฮะ อยู่จักปีแล้ว8อันนี้8อันนี้7แมน
แป๊บเดียวเอง
หนู7นี่8แมน
4-5 ปี
แต่ว่าก็ไว้เนาะแม่เนาะแต่หนูก็ยังบ่คิดว่าหนูอยู่ฮอต7ละปัน
เดียวแป๊บเดียวอ่ะ
จะถึงคิวเราแล้วนะคะ
มีขาวน้ำ
ต้มยำ
เออต้มยำก็ได้
บะหมี่น้ำตกบะหมี่
น้ำตกต้มยำคือจะเอาหลายอย่างเลยพี่
เขามีน้ำใสกับน้ำำต้มยำ
กับต้มย
หนูก็เอาอ่ะหมี่ขาวนะคะ
น้ำตกเนี่ยเพราะอีมหรอดิกูวานะ กินอยู่ซุมือเออกินซุมือด้วยน้ำตกนะกินต้มยำมาก ลูกชิ้นเนี่ยเลิศเลย
น้ำปลา
ของสดเนาะ
ยั่ว ไม่เรากินของแม่แกบ่อยแล้วนะจำได้อยู่
คุณแม่อะไรอ่ะ
บนบอก
สุภาพดีซื้อกับงามงามกับพ่อเนาะ
อันนี้ของน้องหมี่ขาวนะคะต้มยำเหมือนกันพิเศษนะคะ เพราะว่าไม่อยากมาเอาบ่อย
มาบ่อยแนวโอ้ยขึ้นมา
ไม่เหมือนแม่เคยมาอยู่ใช่ไหม
มาอยู่เคยกินแล้ว
เอาเหรอ
พี่ไป
อันนี้นี่จำพี่เขาได้นี่อยู่อุบลใช่ไหมคะ
ที่โตสนุกที่พี่เหมียว
เออข้างหลังเวทีเป็นโต๊ะสนุกนะ
จำแล้วได้
เออทางเลี่ยงเมืองนะ
แยกบ้านประดูก
จำเราได้อยู่
เอา
เกาเหลาครับ
เกาเหลา
โอ้กิน
ต้มยำเหลืองใส่ครับ
เอาน้ำใส ไม่กินเส้น
ทำไมเหรอ ทำไมถึงไม่กินเส้น
ไม่อยากกินเป็นน้ำซุปเพราะว่ามีกับ
อ๋อมีกับข้าวแล้วได้อะไรบ้างคะวันนี้ส้มตำ
กินไหมเนี่ย
ตำบักทั่วปี
เออตำบักทั่ว เลิศ
โอ้ยเอา
พอกินแล้วปิ้งปลาเข็ง
ร้านวู้สุดท้ายเลยครับ
เอาเส้นยางเส้นมี
หยอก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 
น้ำยาง
นี่ถึงคิวเราแล้ว
มีน้ำใสกับต้มย
น้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่า ว้าวว้าวว้าวขอบคุณค่ะว้าวว้าวว้าว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ
มีถุงมีถุง ฮัลโหลแม่
น่ารักประเด็น
แม่น้อง เจนมีมันต้มยำแล้วกันต้มยำกัน
ไม่ต้องเข้างาน ข้างซ้ายข้างขวาเข้ามาจะเป็นข้างขวา ไม่พ่อไม่ทันอย่าเพิ่งจะคุยกัน
ชอบกินหวานหวาน
เต็มเลย ไม่ได้หยุดเลยนี่ตั้งแต่5 โมง
เอาอีกใน
บ้านฮักต้นน้ำ
อันนี้จากบ้านฮักน้องต้นน้ำนะคะ ทุกคน น่า eating มาก น่า eat มาก นี่ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
พอดีเราบ่ได้ซื้อกับข้าว
คลิปนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปตามหาน้องมานะนะคะ
แม่นค่ะแม่